ไปพี่นายไปเก็บไข่ในเล้า
หาใครครับ
นายไม่เก็บตรงนี้ลูกไปไกลจัง จะเก็บหลังละบ้านแล้วไง เออมีนกด้วย
มันคือนกอะไร นะเห็นยัง
ไปไปไป โอ้นี่ไงไข่หล่นอยู่กับดินเต็มเลยวะ มาเก็บตรงนี้มาลูกเยอะอยู่ใกล้ๆน้อง เก็บได้ห้าใบนะลูก แค่ มาแค่ตรงนี้ใบเดียวไปเอาตรงนู้นไป
อันนึงนะ ขอหน่อยนะ
นี่ค่อยๆเก็บสิพ่อยังไม่ได้ถ่ายให้เลยพ่อถ่ายวิดีโอให้อยู่ เดินไปสิ